ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับมื้อนี้ก็ บ่าวโชคนะครับก็ จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาต่อระบบน้ำนะครับ ครับอันดับแรกก็จะทำการนี้แหละครับ ต่อแยกน้ำซ้ายขวานะครับแล้วก็เอาน้ำลงสาได้พร้อมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ เอามาแค่ให้ ให้ต้นบักเน่านะครับพี่น้อง ก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ ต่อแยกซ้ายขวาไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับผมบ่ทันได้ทากาวเด้อพี่น้อง ทุกส่วนผมจะบ่ทากาวนะครับเพราะว่า เพื่อได้มีการเปลี่ยนแปลง ใส่แปรงสีฟันเก่าครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะทากาวไปเลยนะครับ ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับ โอเค เปิดปิด ต่อมานี่ครับแล้วก็ เข้าไปพุ่นครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ งานหมองนี้นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นว่าวเปิดปิดปล่อยน้ำนะครับแยกไปซ้ายไปขวานะครับ ว่าวตัวนี้ก็ จะไปพุ่นครับ ปล่อยน้ำลงสาครับ ครับส่วนกล้วยก็ผมจะต่อน้ำหมองนี้ครับพี่น้องครับ ก็ ช่วงกลางของสวนเลยครับ ก็จะลากสายมาสองเส้นนะครับ ลากสายสีดำๆนะครับสาย พี อี ตัวนี้ก็จะว่างท่อแบบนี้ครับ อ่านี่ครับ ผมก็จะต่อหมองนี้ครับพี่น้อง ต่อมาเนี่ยเราก็ แยกสายสองเส้นนะครับ โอ้ย ท่าผิดครับ <laughs> ฝนก็จะลงเม็ดแล้วเด้อครับพี่น้อง ตามคาดครับ วันนี้มีฝนนะครับ ก็จะใส่คองอครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เอาไปใส่ โอเคนะครับพี่น้อง เรียบร้อย ครับตอนนี้ก็จะต่อขอต่อแบบนี้นะครับ ต่อสองหม่องครับ อ่าแล้วก็จะยิงสายสีดำนะครับเงาเลยครับสองเส้น ก็ทำการวัดเรียบร้อยนะครับ ครับตัวนี้ก็จะเสียบสาย พี อี นะครับมองนี้ครับ เขาจะออกแบบมาแบบพอดีนะครับพี่น้องเป๊ะๆเลย ออกแบบมาแบบพอดี เป๊ะ นี่ครับ จะออกมา ออกแบบมาพอดีเป๊ะเลยครับพี่น้อง จากนั้นก็เสียบสายพี่เข้ามานี่นะครับ จะประมาณนี้เนาะ ครับก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง โอเคครับ แล้วก็อีกหมองนึงครับผม คือเก่าครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องเรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นท่อเก่าที่ตัดมานะครับ ใส่ต่อไปเลยครับ ประหยัด ประหยัดทรัพยากร อ่าโอเคเรียบร้อยครับพี่น้อง วันนี้ก็ ต่อสายดำนะครับไปเลย ครับนี่ก็เป็นสาย พี อี เด้อครับพี่น้อง สาย พี อี ครับที่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ เป๊ะๆคัก เนี่ย เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จไปแล้วหนึ่งเส้นนะครับ สองครับพี่น้อง เสียบเลย ครับโอ้ง่ายครับผม ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หยุดนะครับเดี๋ยวก็แดด มีหลายอากาศครับเมื่อนี้ ศูนย์รวม ศูนย์รวมอากาศ ครับก็จะต่อไปหาไผ่แล้วครับบัดนี้ โอเค ต่ออีกครับทางคนอีก ค่อยเป็นค่อยไปครับ ครับก็เดี๋ยวทดลองมึงครับพี่น้อง ทดสอบ ทดสอบแรงก่อนนะว่าพุ่งไกลขนาดไหนครับ จังสิได้การระยะถือว่าเขาจะต่อจังไหนเนาะ กี่กับไปร้านค้าครับ ซื้อของมาบ่ครบ โอเคครับก็จะประมาณนี้เนาะ ครับการรัศมีกับไกลพอสมควรนะครับ ครับ แบบนี้น่าจะโอเคนะครับพี่น้อง ครับครับโอ้ไกลครับพี่น้อง รัศมีประมาณ ห้าเมตรนะครับพี่น้อง สี่เมตรนะครับประมาณสี่เมตรห้าเมตรได้อยู่ การรัศมี รอบก็จะประมาณเกือบสิบเมตรนะครับพี่น้อง ก็จะตั้งไว้ระหว่างกอก็น่าจะโอเคนะครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้เปลืองพื้นที่หลายนะครับ ตั้งไว้เป็นจุดเป็นจุดไปเนาะครับเนาะ ช่วงแรกๆก็จะเปิดโดนแหน่จังหน่อยครับ เพราะว่าพื้นเปียกแล้วก็บ่ยากนะครับเปิดเข้าเดียวก็ได้ที่แล้วครับพี่น้องสวัสดีจ้า หัดเลี้ยวหนาก่อน สวัสดีจ้าโอ้ ปิดปิดโรงเรียนไว้ล่ะ
วันศุกร์วันสุดท้ายจ้า
โอ้ ครับกลับไปหามาแต่โรงเรียนครับก็ใกล้จะปิดเทอมอีกแล้วครับพี่น้องครับ เครียดอีหยังก่อนเลย <laughs> โอ้
กับดัก
กับดักอย่างเนาะ อ่าครับพี่น้องครับไปต่อน้ำต่อครับผม ครับกับต่อต่อครับพี่น้องเดี๋ยวจะมืดแล้วครับ ครับไปรับนักเรียนมาแล้วครับไปตลาดครับไปส่งหน่อไม้นะครับ ส่งหน่อไม้ให้พี่ๆน้องๆเพิ่นสั่งมาครับ ต่อสปริงเกอร์ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ฝนก็จะทำท่าจะตกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวกับลมเดี๋ยวกับฝน เดี๋ยวกับแดด สลับอยู่นี่แหละครับพี่น้อง อ่านี่ครับพี่น้องครับ มาตรฐานครับ ก็จะติดตั้งไว้เป็นช่วงๆนี่แหละครับ ก็จะให้พื้นดินนี้เปียกไปเบิดเลยนะครับ ประมาณนั้นครับ บ่ได้จี้เข้าไปในกอนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดให้มันคล้ายๆครับ ฝนตกแหละครับพี่น้อง อ่านี่ครับ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะต่อออกไปอีกนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ทันได้ทากาวนะครับ ตัวสุดท้ายบ่ทันได้ทากาวอยู่นะครับ อันนี้ครับ ก็จะซุ่มอยู่จักหน่อยแหละครับพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ ซุ่มเย็นซุ่มเย็น เตรียมตัวกลับบ้านครับพี่น้อง อันนี้ก็มาเล่นซื่อๆหรอกเนี่ย <laughs> อ่าครับผมมาเล่นซื่อๆนะครับ มื้อนี้ก็มีสาวเขียวมาซอยนะครับก็ซอยเก็บขยะนะครับ เก็บ ใบไม้นะครับ พี่น้องเศษกิ่งไม้ครับ
เอาขยะกองยักษ์พี่น้องสองกอง
ครับ ก็ขอบคุณ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ พี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ มื้อนี้สาวเขียวหน้าใหม่แล้วครับ อยู่กับไฟ ครับต่อน้ำก็จะประมาณนั้นแหละครับ ไผ่ก็ อย่างหน่อยก็มีน้ำนะครับ มื้อก็จะต่อ ต่อออกปีจักซี่หาทอนนะครับ มามาเร็วเร็วเร็วโอ้เล่นน้ำ <laughs> อ่าครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ